สวัสดีครับ ผมนาย Aphirak มังโครหัส ศูนย์เก้าสอง สาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรม เซกสองครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับสกิลการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน แล้วก็การพัฒนาภาษาอังกฤษในอนาคตนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษมากๆ ชอบจนแบบอยากที่จะพูดได้เหมือนเป็นเจ้าของภาษาเองอะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อมัธยมต้นช่วงม หนึ่ง ถึงม สาม ตอนนั้นผมเป็นคนที่ไม่ชอบภาษาอังกฤษเลย เพราะว่าผมไม่ได้คิดว่ามันจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันณตอนนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาที่สองด้วยครับที่เราเราไม่ได้จะใส่ใจกับมัน จนกระทั่งผมมาเริ่มรู้ตัวเองว่าผมชอบภาษาอังกฤษ แล้วก็อยากที่จะใช้มันจริงๆ ก็คือช่วงตอนมัธยมปลาย คือม สี่ ทางโรงเรียนจะมีให้เลือกสายการเรียนก็คือเป็นสายวิทย์คณิตกับศิลปภาษา ซึ่งส่วนตัวแล้วเราไม่ชอบวิทย์กับคณิตอยู่แล้ว เราก็เลยต้องลงศิลปภาษาไป ตอนนั้นเราก็ทำใจแล้วแหละว่าต้องมีภาษาที่สามเพิ่มเข้ามา นอกจากภาษาอังกฤษก็ต้องมีจีน มีญี่ปุ่น มีเวียดนามเข้ามา ตอนนั้นผมก็โอเค ผมจะพยายามแล้วก็ตั้งใจ แต่ในคลาสเรียนแต่ละวิชาเนี่ยก็จะมีอาจารย์ชาวต่างชาติมาสอนในคลาส ซึ่งเราเป็นคนไทยแล้วเขาเป็นต่างชาติ ภาษาที่เขาใช้สื่อสารกับเราก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเราไม่มีพื้นฐานเลยเราก็จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง แล้วด้วยความเป็นเราเราก็อยากที่จะคุยกับอาจารย์ อยากจะสื่อสารกับเขา อยากจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดี อ่า แนะนำตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเขาถามเราจะได้ตอบได้อะไรอย่างงี้ แล้วตอนนั้นผมจำได้ว่ามีนักเรียนแลกเปลี่ยน ซึ่งต้องใช้นักเรียนที่ประเทศเราไปแลกเปลี่ยนกับประเทศเขา ซึ่งจะเป็นทุนเรียนต่อครับ ตอนนั้นนักเรียนที่ประเทศเขาก็ได้มาพักที่บ้านเพื่อนของผมก็คือ ผมจำได้ว่าผมอยากที่จะสื่อสารกับเขา อยากที่จะแบบเป็นเพื่อนบ้านที่ดี อยากจะให้เขารู้สึกว่าอยู่ที่นี่แล้วเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เขาอบอุ่นนะ เขามีเพื่อนที่นี่นะ แต่จะทำยังไงในเมื่อเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เราสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่อง มันก็เลยเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผมอยากจะเก่งภาษาอังกฤษ แล้วก็อยากจะคุยกับเขา อยากจะแบบแนะนำอะไรเขาหลายๆอย่างครับ จนกระทั่งจบม หก เข้ามหาลัยปีหนึ่ง ปีสอง เริ่มประเมินตัวเอง เฮ้ย ภาษาอังกฤษมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ เริ่มที่จะฟังออกตอบได้ในบางประโยค ทีนี้เนี่ยการพัฒนาภาษาอังกฤษของผมเนี่ยก็จะมาได้ด้วยการดูซีรีส์ครับ ภาพยนตร์แล้วก็ฟังเพลง เพลงที่ฟังก็จะเป็นเพลงสากล เพราะว่าเวลาที่เราฟังแล้วเราไม่เข้าใจศัพท์คำไหนเงี้ยครับ เราก็จะเข้าไป search ใน Google ว่าเอ๊ะคำนี้มันแปลว่าอะไร มันแบบมัน touch ใจ มันรู้สึกดีอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเข้าไป search ดู ส่วนภาพยนตร์ก็จะดูเป็นซับไตเติลครับ ส่วนมากไม่ค่อยดูซับไทย เพราะว่าจะดูซับแล้วก็ดู reaction ของตอนนั้นๆ ว่าเขารู้สึกยังไง feeling สีหน้าแววตามันออกไปในทางไหนอย่างเงี้ยครับ ก็จะเอาอ่าศัพท์ที่เราไม่เข้าใจเนี่ยไป search ดูใน Google แล้วก็จะรู้ศัพท์ใหม่ๆขึ้นมาครับ แล้วเราก็จะได้ใช้ประโยคที่เขาคุยกันบ่อยๆ มันก็จะเป็นประโยคที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน มันก็จะอยู่ในภาพยนตร์อยู่ในเนื้อหาเนื้อเรื่องครับ เราก็จะสามารถเอามาใช้ได้ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือสิ่งที่ผมใช้ในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษก็คือการดูนางงามครับ นางงามเนี่ยนอกจากความสวยความงามแล้วก็จะมี attitude เขาจะมีรอบตอบคำถามรอบ speech ซึ่งนางงามไทยที่ชนะการประกวดจากที่ไทยแล้วต้องไปที่ Universe ใช่ไหมครับ ต้องไปที่ระดับโลก เขาก็จะมีนางงามแต่ละประเทศเข้ามารวมกัน แต่ทุกคนจะใช้ภาษากลางในการสื่อสารคือเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งตอนนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่า อยากจะรู้ว่านางงามคนนี้เขามี attitude ยังไง รอบ speech เขาพูดอะไรเกี่ยวกับตัวเอง เราก็จะเอาคำที่เขาพูดไป search ดูใน Google ไปแปลดู เราก็จะอ๋อ คนนี้เขามีทัศนคติอย่างนี้นะ เขาคิดอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีรอบตอบคำถามที่แบบ จะมีคำถามให้นางงามแต่ละคนที่เขาเข้ารอบไป แล้วก็อยากจะรู้ว่าคนไหนตอบดี ตอบไม่ดี คนไหน attitude ยังไง เขาทัศนคติเขาคิดอะไรยังไง เราก็จะเอาคำตอบของเขาเนี่ยไปศึกษาดู แล้วก็จะได้ความรู้ใหม่ๆ ได้ศัพท์ใหม่ๆครับ ก็เป็นการเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ ซึ่งตอนนี้ภาษาอังกฤษถ้าประเมินตัวเองก็ ห้า เต็มสิบ พอที่จะฟังรู้เรื่องแล้วก็จะตอบได้ แต่ไม่ไม่ไม่ทุกประโยคครับ ก็จะมีศัพท์บางคำที่ยังไม่รู้ แล้วก็ฟังออกแต่ตอบเขาไม่ตอบเขาไม่ได้เงี้ยครับ คือเราไม่มั่นใจที่จะพูดเรากลัวที่จะพูดถูกพูดผิดอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าผมก็จะพยายามเรียนรู้ภาษาอังกฤษให้ดีขึ้นแล้วก็ให้มากขึ้นเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ